แล้วต้องทำอะไรบ้าง
เราต้องเอาเนื้อไปสับเอาชีสไปสับแล้วใส่เบอร์เกอร์
อืม
เอ๊
แล้วกดผิด
เฮ้ยเฮ้ยมีคน dead มีคน dead มีคน dead อุ้ย
โอ๊ยโอ้โฮเชฟเนื้อมันตีหน้าผมครับ
ต้องเอาของจากไหนอะ
เราขอโทษเอาเนื้อไปสับแล้วก็ใส่ตะกร้าเอ้ยเอาเนื้อไปสับแล้วใส่แล้วเราใส่อะไรวะ
<chuckles> ทะกระทะกระทะ
กระทะกระแทะกระทุ
ฮะ
ขอขนมปังด้วยขอขนมปังด้วยครับเชฟ
<chuckles> ขนมปังอยู่ไหน
ขอขนมปังด้วยครับเชฟอ๋อ
<laughs>
เอาไป
อ๋อล่วงไปแล้ว
อ้าวโอเคเรียบร้อย
ผมไปไกลแล้ว
1ศพวันนี้
เอ๊ะมันทำยังไง เอ๊ะใส่กระทะ ใส่กระทะยังไง
ยังต้องสับก่อนต้องสับก่อน
อ๋อๆสับๆๆ
ใช่ ผมเองครับเชฟผมเอง
โอเคโอเคโอเคเชฟเก่งมากเชฟฝากแบกด้วย
ผมเอง นี่ครับเชฟเอา
เดี๋ยวเรามา
เชฟ
ไปแก้บ้านดื้อใจมือต่อไปอย่าบ้าจื
อา
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
มันจบแล้วอนาคินเราอยู่ในที่ต่ำกว่า
อ้าว
<laughs> มันจบแล้ว
เราเริ่มใหม่ไหมเพื่อ
เฮ้ยไปแล้วหมดแล้วนี่ไงนี่ไง
โอเคๆๆอะอ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าวอะ
<laughs>
ช่วยด้ว
เอ๊ะ
ย
นี่
นาย
ต่อไปเป็น
อ้าว
เอ้ย
เนื้อกับชีส
เอ้ยนาย
ขอเนื้อขอเนื้อ
เอาไปเอาไป
อ้าว โอ๊ยบ่ใส่อันนี้โอ้
ขนมปังเอาขนมปังมาสิ เอามาเอาขอ
เอ้ยขอเนื้อ
จาน
วัตถุดิบ
ขอเนื้อครับ
หาวัตถุดิบ
เนื้อจาน
น้อง น้องครับน้องครับขอเนื้อครับ
เนื้อ เนื้อ
เอา
เก่ง
มา
เนื้อ
มาก
โอ๊ยโอ๊ย
เนื้อ
โอ๊ย
<laughs>
อ่ารู้แล้วนะคะว่าไม่ควรทำครัวด้วยกัน <laughs>
เออ <laughs>
ชีสหั่น
อ้าว
อ้าวโอ๊ย
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
<laughs>
ใส่เนื้อ
ผมไม่เอาอันนี้ <laughs>
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเอา
แป๊บหนึ่ง
ไปเสิร์ฟเองก็ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยอ้าวแล้วไม่เอาเนื้อขึ้น
เนื้อ ยังไม่สุก
เอา
<laughs> ใส่กระทะแต่ไม่ตั้งเตา
ตกกันนะ
<laughs> เนื้อมันคงจะสุก
โอ๊ย
ว้าย
อุ๊ยเนื้อไหม้เนื้อไหม้เนื้อเนื้อเนื้อ
เฮ้ย
ทำผิดเราทำผิด
เนื้อเนื้อ อ้าว <laughs>
<chuckles> อ้าว
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว
พี่ไข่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 เอาจานนี้เสิร์ฟ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใส่จาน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 
อ้า
ข้างล่าง
<laughs>
โอเคไม่เป็นไร fumi อยู่
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วเนื้อของนายปลอดภัยแล้ว
<laughs> เอามาแล้ว อุ๊ยได้อีกจานได้อีกจานเปล่า
ได้จานได้จานได้จานได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่โอเคโอเค
ได้อีกจาน เอา นี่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 วิ่งวิ่ง
มันตกได้ด้วยเหรอ
ตกได
มันตกได้ด้วยเหรอ
้
<laughs>
ช่วยด้วย